อ๋อ คุณมีปัญหา power supply วัตต์ไม่เพียงพออยู่ใช่ไหม การ์ดจอที่คุณมีมันเยอะเกินไปและกระหน่ำขุดกินไฟอยู่ใช่ไหม วันนี้ผมขอเสนอทางออกทางเลือกในการที่จะมีวัตต์เพิ่มขึ้นง่ายๆ ด้วยอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียว นะครับ แล้วก็นี่คือช่อง KJPGaming นะครับ แล้วก็นี่ก็คือตัว อ่า add power supply เข้าไปอีกลูกนะครับ หรือว่าเพิ่มไปเรื่อยๆก็น่าจะได้นะครับ แต่ผมทดสอบ ก็คือเพิ่มไปสองลูกแค่นั้นนะครับ ก็คือลูกหลัก กับลูก ลูกรองนะครับ โดยตัวนี้จะมีช่องเสียบอยู่สองช่องก็คือช่อง ยี่สิบสี่ พินนะครับ กับช่องโมแลกนะครับ ก็ เราจะ เสียบนะครับ ตัวหลักนะครับ เสียบตามปกติเลยตัวหลัก แล้วเราก็เหลือโมแลกไว้นะครับ เพื่อที่จะมาเสียบตรงนี้ นะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณไปที่ตัวรองนะครับ ส่วนตัวรองเราก็เอา ยี่สิบสี่ พินมาเสียบตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นตัวรองเราก็เปิด เปิดนะครับ แล้วก็เอาไปเสียบได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันของจริงนะครับ ของจริงกันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ ก็คือ เรามีการ์ดจอที่มัน เกินกว่าที่ power supply เพียงหนึ่งตัวจะรับไหวนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็คือ ลักห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาเพิ่มนะครับ ตอนแรกผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ก็วิธีการนะครับก็คือเลือกสักใบให้ใครเป็นตัวหลักนะครับ ก็คือผมได้เลือกตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ตัวนี้เป็นตัวรอง โดยที่ตัวหลักก็เสียบ ไปที่เมนบอร์ด เลี้ยงทุกอย่างตามปกติเลยนะครับ แต่ว่า ให้เขาเอาสายโมแลกมาเพิ่มตรงนี้นะฮะ หลังจากที่สายโมแลกมาเพิ่มแล้วก็เอา ตัว ยี่สิบสี่ พินของตัวรองตัวนี้นะครับ ตัวรองตัวนี้นะ ก็ ใส่เข้าไปนะครับ ก็หลังจากที่ ตัวแรกนะครับทำงานแล้ว นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะให้เขาทำงานนะครับ เราเปิดตัวรองไว้ก่อนนะครับ เปิดตัวรอง แล้วเราไปเปิดตัวหลักนะฮะ หลังจากนั้นก็ บูตเครื่อง อ่ะคล้ายๆกับ ยานอวกาศอะไรสักอย่างที่เราต้อง เปิดสวิตช์ไล่ๆนะครับ ก็เขาก็จะบูตเครื่อง ตัวนี้สั่งบูตเครื่องเสร็จปั๊บ มีไฟเข้าไปที่โมแลกโมแลกนะฮะ โมแลกก็ไปส่งสัญญาณว่า เอ้ยเพื่อน ตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัวรองว่า ให้ตื่นได้แล้วเพราะว่ามีเรื่องแล้ว หลังจากนั้นพัดลมเริ่มหมุน เริ่มหมุน แล้วพวกตัวนี้ก็ทำงานกันนะครับ ปื๊บ พอเราเสียบไว้หมดแล้วเนาะ